ครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับพบกับเราเช่นเคยครับทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel ครับ วันนี้ ได้ ถังใหม่ครับจากคุณแม่อ๋อยนะครับคุณแม่อ๋อยเนาะ
ครับผม
ครับผมที่ เอื้อเฟื้อแก่น้องแสงจันทร์ของเรานะครับ ผม
ครับผม
อยากลองให้เขาเล่นดูครับวันนี้แต่จริงๆแล้วมันสูงเกินนิดนึงครับเพราะยังเล็กอยู่
ครับครับ
แต่เลยเอาล้อมาใส่ครับ ลองให้เขาขึ้นเหยียบครับผม
อืม
เดี๋ยวผมจะขัดเขาวันนี้จะขัดทวีวันหน่อยครับวันขึ้นมาลูกมา
เอาละครับวันนี้รับหน้าที่โดยควานตั้มนะครับเป็น
เดี๋ยวพอควานจะ รับอาสาเล่นด้วย
พิธีกร
พอควานก็มาลูกมาแขนขึ้นมา
นะครับควานตั้มเป็นพิธีกรเองนะครับ วันนี้
แขนขึ้นมา
น้องแสงจันทร์ตอนนี้
เร็ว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 
ก็
เร็วเร็ว
จะมาเล่นน้ำแล้วนะครับ
ขึ้นมาเดี๋ยวพ่อขัดแปรงให้นี่
นี่นะครับ
มานี่
ได้ถังใหม่แล้วนะครับไปหาพ่อเลยลูกแล้วไปแล้วนะครับนี่นะครับ
แกขัดเลยนี่
นางเลย <laughs> เอาแล้วครับ
แปรงให้แปรงให้
ก็ขอบคุณนะครับ ไปยังคุณแม่อ๋อยด้วยครับ ที่มอบถังให้กับน้องๆนะครับวันนี้ทดลองถังใหม่เลยนะครับ ส่วนอาการน้องก็ไม่เป็นอะไร
นี่ก็แก้ก็ต้องแก้ช่วงไงหนูมือไง
<laughs> นอดิ้งแล้ว
ลาดเลย
เดี๋ยวนะครับ เอาแล้วครับ เอาพอควานถูเลย
เดี๋ยวพ่อขัดให้
ถูแล้วครับ ขัดถูสวีวันเลย เดี๋ยวไปอยู่มุมนี้นะครับ
ก็ขัดเลยนะครับทุกคนจะได้สดชื่นครับเนี่ยใช้แรงนุ่มๆครับแรงนุ่มๆที่เราซักผ้านะครับ
นี่นะครับ
ขัดเขาครับจะได้ สบายตัวครับผม
นี่นะครับ ครับนะครับ ก็
ต้องขอขอบคุณครับคุณแม่อ้อยนะครับ ที่เมตตากับน้องแสงจันทร์ของเราเนาะ
ครับ
แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็ คุณแม่พันทิพย์นะครับ คุณแม่พันทิพย์แรกๆก็ท่านซื้อมาครับ ก็พอดีกับน้องช้างนะครับแล้วนี้ก็ให้ คุณแม่อ้อยครับ ให้เล่นของคุณแม่อ้อยดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะลงได้ไหมครับ แต่จริงแล้วของคุณแม่อ้อยนี่เล่นได้ถึง2 ปีครับเพราะตรงนี้
2 ปีนะครับ
ให้เล่นตัวเล็กก่อนก็ได้ครับ เพราะเขายังเล็กอยู่
<laughs> นี่มาทดลองอ่างก่อนนะครับ
ครับลองดูครับผม
แต่อันนี้ก็จะเป็น
ขึ้นมาลูกเดี๋ยวพ่อจะทูให้ลูก
พลาสติก ยืดหยุ่นนะครับ เป็นพลาสติกยืดหยุ่นที่จะไม่แตกนะครับ ก็จะใช้ได้
ขึ้นมา
ถึงหลายๆ ดีไม่ดีใช้ได้ถึงน้องแสงจันทร์เลยครับนี่น้องของน้องแสงจันทร์ด้วยซ้ำ เอาแล้วครับ เอาแล้วตอนนี้
จะลงไปไหน
กำลังโหดร้ายบ้าคลั่งแล้ว <laughs>
ไม่ได้หรอก
กำลังตกมันแล้วครับนี่ตกมันแล้วนะครับ ก็เหมือนเด็กนะครับ เหมือนเด็กนะครับ เห็นน้ำก็ค่อนข้างที่จะ
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
นี่นะครับ ดูครับ
ยังไม่เหนื่อยปะลูก
ดูครับ นี่ครับ
ไปสูให้นี่มันที่ใครเยอะ
นี่นะครับ
ไม่ได้ขัดนานแล้ว
ก็มันเป็นแปลงนุ่มๆนะครับ แปลงสำหรับเด็กนะครับ ก็ขัดไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรต่อผิวน้องนะครับ ส่วนในแปลงที่ ซักผ้านะครับ ก็สำหรับช้างใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นช้างเล็กนะครับนี่ นะครับ ก็จำกัดเวลาเล่นนะครับ วันหนึ่งก็ไม่เกิน วันละ20 นาทีนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกคุณแม่บอกว่าจะให้ทำเป็นถังปูนนะถ้าถังปูนนี่น้องจะลงเล่นทั้งวันนะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเนาะ นี่นะครับยังไงก็
พอยัง พอแล้วมั้ง
นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะไม่ให้เล่นเยอะเอา
ไปลงมา พอแล้ว
พอแล้วครับ
พอมันต้องให้เล่นเยอะครับเพราะยังเล็กอยู่ครับมา
จะยอมไหมครับ จะยอมไหม
ยอมครับพอควานเรียกมาต้องมาครับ
ยอมไหม <laughs>
มาลูกมา หนึ่งสองสาม อย่างสูงครับโอ้ย
โอ้โหโอ้โหแม่ว่าใครทำอะไรลูกฉัน
มามามา
โอ้
มานี่เลย
พอแล้วครับเปิดน้ำเลย
แสงพอแล้วพอแล้ว
ไม่ยอมครับแสงไม่ยอม
แสงเอ้ย นี่มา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 นี่เลย เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มานี่เลย
ไม่ยอม น่าจะเป็นวันแรกนะครับเห่อของใหม่ว่างั้นเถอะ เห่อของใหม่ครับเอา ครับโอ้
ติดกล้องครับผม
ตีไอ อะไรจะสู้น้องแสงได้น้องแสงทำได้หมดทุกอย่างนะครับนี่แหละครับขึ้นลงขึ้นลงได้หมดนะครับ
มา
นี่นะครับบ่อนี้นะครับก็เป็นบ่อยืดหยุ่นนะครับไม่แตกนะครับนี่ใช้ได้ถึงประมาณ2 ปีเลยเดี๋ยวใช้ได้ถึงน้องน้องของน้องแสงจันทร์ไปนะครับเดี๋ยวจะมีอนาคตอาจจะมีน้องๆมาเล่นด้วยนะครับไม่แน่นะครับนี่ คนเรานะครับนี่ก็เป็นช้างเชือกแรกลูกแรกนะครับมาแล้วครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับของแม่แม่ FC ที่เมตตาน้องแสงถ้าไม่ใช้ผมก็จะเก็บไว้อย่างดีนะครับ
ครับผม
เก็บไว้ต่อๆนะเผื่อน้องแสงมีน้องมีนุ่งเนาะ
ครับหรือ
หรือมีแบบข้างๆบ้านเขา
เพื่อน ครับบางท่านไม่มีลูกช้างนะครับเราก็จะบริจาค
ใช่ เราไม่ใช้แล้วก็เก็บไว้ครับผม
เราก็บริจาคให้ด้วยนะครับนี่นะครับเนาะ
ทำ ต่อครับผม เอาความสุขต่อๆกันเนาะแบ่งความสุขต่อกันเผื่อกันไว้
นะครับก็จะได้ แบ่งปันกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวนะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ให้เล่นแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะครับพอแล้วเพราะว่าเล่น
เล่นเยอะไม่ได้ลูกเล่นเยอะไม่ได้
เมื่อกี้ก็ ถ่ายไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดูอีกนะครับแต่พอควานว่าพอก่อนนะครับไม่เพราะว่าเกิน20
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับ
นาทีแล้วครับไม่ดีนะครับเดี๋ยวน้ำจะเข้าสมองเข้าจมูกมีปัญหาอีกนะครับ
ตัดช้าลง ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝาก ช่องพลาย แสงจันทร์ Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณครับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่เมตตาน้องแสงเนาะ
ครับ
ก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับน้องเยอะๆด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ฝากต่อๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมขัอบคุณครับ
ครับ คร บสวัสดีครับผมสวัสดีครับ